तुम तेरी से से तुम तेरी तुम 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 तेरी तुम तेरी।
สวัสดีครับกั๊มครับจากกินเที่ยวคุยกับกั๊มครับผมบอกแล้วครับว่าผมอ่ะเป็นแฟนพันธุ์แท้อาหารอินเดียแล้ววันนี้ผมตั้งใจว่าผมจะมากินอาหารอินเดียแต่เดี๋ยวก่อนกินอาหารอินเดียเฉยๆอ่ะผมว่าผมกินอ่ะหลายคลิปแล้วแต่คลิปนี้ผมตั้งใจว่าผมจะมากินมาม่าอินเดียเพราะว่าวันก่อนน่ะมีเพื่อนผมเล่าให้ฟังว่ามากินร้านอาหารอินเดียร้านหนึ่งแล้วที่ร้านน่ะเขามีมาม่าอินเดียซึ่งบอกเลยว่าอร่อยมาก เฮ้ยเสียงดังว่ะมึงอ่ะ อร่อยมากใช่พอมันอร่อยมากผมเลยบอกว่าผมอยากจะมาลองตามกินครับแต่ว่าเพื่อนยังไม่มานะไม่เป็นไรเราถึงที่ร้านแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปที่ร้านก่อนผมบอกก่อนเลยว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์เดี๋ยวผมจะปักจุดปักหมุดไว้ให้ว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนและตอนนี้เราที่ร้าน Sipster House อยากรู้เป็นยังไงนี่และนี่นี่คือคนที่แบบว่าชวนเรามานี่นะแต่งตัวสวยมากอ่ะ มันจะแบบไปดินเนอร์อะไรสักที่หนึ่งส่วนไอเนี้ย เขาบอกว่า มึงคุยกับเขาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะ
ก่อนไม่ได้คงมีเพื่อนเขาคนนึงอยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนดีก็คงเป็นคนดีอะแต่ว่าการแต่งตัวเมื่อกี้มันดูไม่น่าเป็นคนดีนึกออกปะมันมันมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าบางทีก็สงสารนะดูสิ มากับแฟน แฟนสวยเชียวแล้วดูนั่นเพื่อนอะที่ชวนไปกินมาม่าอินเดียเป็นอย่างนั้นน่ะ โอ้ยไปรอในร้านเถอะ คือจะต้องโดนข่มแล้วดูดิแม่งแต่งตัวแบบมาข่มเพื่อนน่ะถามกันไปนี่ใส่เสื้อสีดำมา ออกจากบ้านมาพ่อว่าไหม
ใครจะว่าผมใหญ่
ขออนุญาตแนะนำเพื่อนนะครับ
อ๋อเมื่อกี้ยังไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้ติดไมค์มันไม่ได้ยินมั้งใช่ป่ะ
เมื่อกี้ได้ยินแต่แบบว่าเรื่องเหี้ยๆต้องแบบให้ชัดๆไงนึกออกไหม
อ๋อ โอเคโอเคครับ
อันนี้คือเพื่อนนะครับที่ชวนมากินมาม่าอินเดียั
สวัสดีคร บ
พอดีทำไมอ่ะ
เอ้ากล้องไงเห็นกล้องเห็นกล้องต้องนอบน้อมสวัสดี
แล้วพอไม่เห็นกล้องอ่ะไม่ไม่มีกล้องปุ๊บเป็นไง
ไอ้สัตว์ <laughs> โอเคครับ
ดูดูสุภาพอีกแล้วโอเค
โอเค
ให้ดูโกหกอ่ะ
อ่ะสั่ง
ครับพี่คืออยากกินมาม่าอินเดียก่อน
ก็เอาไอ้ไก่ไก่โยเกิร์ตไก่โยเกิร์ตปะไอ้ที่มันเป็นย่างอ่ะเออ
เป็นติก้ามาลัย
เออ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 ใช่ใช่สำหรับนักกล้ามใช่อันเนี้ยไม่รู้อันไหนว่าที่มันเป็นแกะที่ผมเคยกินอ่ะไอ้ที่ซื้อกลับบ้านวันนั้นมัน
ใช่ไหม
มันไม่ใช่อ่ะ
มันจะเป็นเมนูแกะแต่ว่าน้ำมันจะไม่น้ำมันในมันจะขลุกขลิก
มันจะออกเผ็ดอ่ะไอ้ที่ซื้อไปวันนั้นมันออกเปรี้ยวอ่ะจำไม่ได้ว่ะ <laughs> คือหน้าตามันเหมือนกันหมดเลยแยกไม่ออกว่าอะไรคืออะไร
แล้วสรุปว่าวันนี้จะได้กินอะไรบ้าง
ก็ตอนนี้มีมาม่าครับอันหนึ่งที่ชัวร์ๆเพราะว่ามันมีเส้นเออมันหน้าตาไม่เหมือนชาวบ้านเขากะ
อ่า อ่าแล้วมีอะไรอีก
ไก่ หมักครีมชีสอบอ่าอีกหนึ่งอย่าง
เขาเรียกว่ามาลัยติก้า
ไม่รู้ผมอ่านตามภาษาไทย
กันมาอะไร
เอางี้อันล่าสุดที่ผมกินเนี่ยไอ้ที่ผมซื้อกลับบ้านมันคือไหน อันนี้ป่ะ ถ้าอันเนี้ยไม่ไม่เอา เออ I last time I order I I don't remember what เอานี้ก็ได้เอามาลองชิมไม่อร่อยก็เดี๋ยวห่อกลับบ้าน
ได้เลย
นานไหมนานนาน
นานไหม
อ่านานเอามา
มึงถามเขาว่านานไหม
ไม่ใช่
Which one is the famous?
Rogan Josh.
Okay, yes. What is this name?
Rogan Josh.
Rogan Josh. ใช่ครับ ซุปแพะตุ๋น ถ้าคิดไม่ออกสั่งซุปแพะตุ๋นโรกันโจส อันนี้เขาจะเอาไปตุ๋นใช่ไหม
Curry famous food.
โอเค yes yes โอเค I like it thank you สรุปว่าที่สั่งไปวันนี้คือที่รู้เรื่องคือมีมาม่า แต่ที่เหลือเนี่ยทะเลาะกันน่ะจนแบบเราไม่รู้ว่าสั่งอะไรไปบ้างเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะดูดีกว่าว่าที่สั่งมามีอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ที่สั่งมาแล้วแน่ๆคือ อันเนี้ยคือลัสซี่อันนี้สั่งมาเป็นแบบ sweet lassi กินไหม
ไม่เอาครับ ไม่อยากใช้หลอดร่วมกัน
เกลียดอะพอแบบว่าไม่มีกล้องนะแม่งแบบพูดจาหยาบคายตลอดพอมีกล้องปุ๊บไม่เอาครับดูสุภาพอะไม่เข้ากันหน้าเลยเป็นคนเลวอะ
อันนี้ อันนี้แบบว่าปฏิเสธแบบผู้ดีหน่อย
พูดดีเหรอ
ใช่ใช่ ไม่แดกไอ้เหี้ย
ลัสซี่ที่เนี่ยอร่อย ถ้ามาถึงร้อนๆแนะนำก่อนเลยว่าสั่งลัสซี่แก้วหนึ่งก่อนเยี่ยมมาก เพื่อนนะบอกว่าจะมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงข้าวเรื่องอะไรครับผม
เนื่องในโอกาสที่น้องออมหายป่วย เราก็ไม่คิดว่าจะหายใช่ไหมเราก็เลยพูดไปว่า <laughs> เออถ้าหายเมื่อไหร่จะเลี้ยงก็คิดว่ายังไงคงไม่เสียตังค์แน่อ้าวปรากฏเสือกหายจริง
พี่เป็นคนเลวมากอะแรกๆแบบดูครับครับดูเป็นคนดีดูแบบสายตาดูแบบโอเคหลังๆเริ่มออกมาแล้วจิตวิญญาณของความเลว
เราก็ไม่คิดเอ้ยเฮ้ยหายจริงเว้ยเฮ้ยอ้าวเหี้ยเสียตังค์จนได้ <laughs> ก็เลยเป็นที่มาของวันนี้เออต้องเอากระเป๋ามา tie-in ด้วยไหมเนี่ยอันนี้ใช้เก็บค่าแชร์
อันนี้คือกระเป๋าอะไรครับผม
ยี่ห้อเหี้ยอะไรวะ
อันนี้เป็น เอ เอ หรือเป็น Miller
อันนี้เหรอ Miller Miller คูณ Miller เข้าไปอีกก๊อปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ไม่อยากให้แบบว่าแบบมีกล้องอ่ะคือถ้ามันไม่มีกล้องมันจะแสดงอาการแบบออกจริตมากกว่านี้อีกอ่ะ
เออโอเคครับมีสี่อย่างนะตอนนี้แดกให้เป็นเกาไปมีสามไก่กับหนึ่งมะเขือเทศนะครับ
อันนี้น่ากินอันนี้คือ
อันนี้มาม่าอินเดีย
มาม่าอินเดียคนพามากินไงแนะนำหน่อย
ปกติเวลากินนี่ต้องแห้งก่อนอ่ากินอะไรแห้งๆก่อนแล้วก็ซดน้ำตามถ้าแนะนำเนี่ยผมว่าอันนี้อันนี้คือเด็ดสุดผมว่ากินได้ทุกคน
อันนี้คือแห้งก่อน ตอนนั้นน่ะเคยเข้าไปที่ร้านขายซูเปอร์อาหารอินเดียแล้วเคยแบบเห็นแต่เราไม่รู้ว่าทำทานยังไงเอาง่ายๆนะรสชาติผมว่ามันเหมือนกับกินมาม่าที่แบบเป็นเครื่องแกงกะหรี่แบบญี่ปุ่นแต่มันจะมีกลิ่นเครื่องแกงแบบอินเดียเข้าไปถ้าชอบกลิ่นเครื่องแกงแบบอินเดียผมว่าอันเนี้ยทานง่าย ที่สำคัญอ่ะเส้นของมาม่าอินเดียเส้นมันจะใหญ่พอเวลาเคี้ยวมันจะแบบกรึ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 บอันเนี้ยอร่อยมาก
ไก่ chicken lollipop
อ๋ออันนี้คือ chicken lollipop
ก็กรอบๆดีอันนี้เด็กกินได้มีขาอย่างนี้มาก็จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็นั่นเลย
กินโชว์ดิกินโชว์กินโชว์ดิมันหนักเลย
ที่แบบเล่นมากอะเป็นไงบ้างครับ
ร้อนเออไอ้กลิ่นที่มันเครื่องเทศนี่แม่งมาจากแป้งเฮี้ยนี่หรือมาจากปากไอ้คนเป่าเมื่อกี้
โอ้ butter กับ garlic naan อันนี้ plain naan ดูนานที่นี่ก่อนเขามาสั่งมาเสิร์ฟที่แบบว่าเป็นทั้ง garlic แล้วก็เป็น butter คือแบบดูดิเนี่ยฉ่ำมากอ่ะน่ากินมากอ่ะเราดูชิ้นชิ้นใหญ่มากอ่ะดูความฉ่ำดิอืมอันนี้คือปานีแมนจูเรียนอันนี้อะไรครับ
Meatball ไม่ใช่ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เฮ้ยอร่อยว่ะแม่งมีแม่งเผ็ดปลาแรมปลาแรมไอ้ลูกบอลเหี้ยเนี่ย
มีฟองไหนดิ
เออเผ็ดข้างในอ่ะเออแม่งแบบเป็นรสชาติที่ข้างนอกข้างนอกแม่งนึกว่า meatball อีเกียแต่ข้างในแม่งเป็นที่อะไรไม่รู้เผ็ดเผ็ดเซอร์ไพรส์อ่ะเซอร์ไพรส์
เมนูเนี้ยมันจะออกเผ็ดๆหน่อยแล้วก็อร่อยข้างในมากอันนี้คือปานีแมนจูเรียนครับที่ข้างในจะเป็นชีสแบบอินเดียแบบนี้อืมเดี๋ยวเขาลองทานเปล่าๆก่อนอร่อยมากชอบอ่ะอืมโลกันโจส
เอออันนี้ที่น่ากิน
อันนี้แหละ
นี่เหรอวะ
นี่
เออ
โลกันโจสอันนี้คือแกงแกะตุ๋น
ไม่รู้เหมือนกันถ้าสั่งถูกคือของเด็ด
กลิ่นได้อ่ะจัดว่าเด็ดใช้ได้อ่ะที่เนี่ยชอบอย่างหนึ่งคือพอเวลากินเข้าไปอ่ะแล้วคือรสชาติของเขาอ่ะพวกเครื่องแกงเขาอ่ะบอกเลยว่าอันเนี้ยจัดจ้านร้านที่ไม่คาดหวังเราคิดว่าแบบว่าเอ้ยจะกลายเป็นแบบร้านอาหารที่ทำมันรสชาติให้แบบถูกปากคนไทยหรือเปล่าแต่ร้านเนี้ยบอกเลยว่าอันเนี้ยคือรสชาติแบบอาหารอินเดียอันเนี้ยคำชอบเพื่อนว่าไงอ่ะ
ยังไม่ได้แดกแป๊บนึงทบทวนความจำนิดนึงใช่ว่ะอันนี้แหละเออเออที่นี่แหละโอเคถูกต้อง
ใช่ ใช่ป่ะ จานนี้ถูกต้องมาต้องสั่งเทศดีมากอร่อยมากและไม่เหม็นสาบ
ลอง เออ
ครับผมซุปมะเขือ
อันนี้อืม
ตักให้หน่อยสิ
ลองชิมดูนะครับ
คนรักกันน่ะเขาก็ตักให้กินกันอย่างนี้แหละ
ละมุนละมุน
เออใช่มันละมุนมันไม่เหมือนซุปมะเขือเทศที่เรากินแบบตามหาดฝรั่งอันนี้มันจะมีแบบกลิ่นเครื่องแกงผสมอยู่แล้วมันจะข้นกว่า
ไอ้เครื่องแกงที่ผสมอะคือจากปากเราที่แดกอันก่อนนะเมื่อกี้เพราะมันรวมกันในปาก
ไม่ใช่เช่นมาลายติก้า
ล้างมือยังเนี่ยไปเกาไข่มา
ล้างแล้วสิ
เขาชอบอันนี้สุด
เพื่อนเรียกว่าอะไรนะนี่
ไก่โยเกิร์ตปะวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
แม่งไม่มีความมั่นใจอะไรในสักอย่างเลยตามคนไทยเรียกเรียกว่าไก่โยเกิร์ตแต่อันนี้คือมาลายติก้าเป็นไก่ทอดเอาไปหมักโยเกิร์ตก่อนแล้วค่อยเอามาย่างอีกทีหนึ่งเป็นเมนูที่ผมชอบเวลาผมไปร้านอาหารอินเดียเมนูเนี้ยอร่อยแล้วมันจะนุ่ม
ร้านอาหารอินเดียน่ะจริงๆเนี่ย ถ้าอยากได้ target ที่เป็นคนไทยเพิ่มอ่ะ ควรจะมีรูปด้วย เออหรือว่าถ้าเกิดว่ามันมีส่วนผสมนู่นนี่นั้นด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหมเพราะว่า มันเป็นการเปิดประสบการณ์ให้กับคนชาติอื่นในการกินอาหาร อย่างเราเนี้ยเวลาไปกินเนี้ยเราก็ต้องถามแล้วว่าเฮ้ยมันใส่อะไรบ้างผสมอะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหมเพื่อได้เอ้ยเราเวลาเราชิมเข้าไปเนี่ยมันจะได้แบบเหมือนได้ประสบการณ์ในส่วนนั้นเข้าไปด้วยอ๋อเราได้กินเอ่อ อะไรอ่ะกินกระเทียมนะกินพริกนะกินส่วนผสมเครื่องเทศอันนั้นอันนี้นะอะไรเงี้ยเออถ้าเกิดมันมี story ด้วยเนี่ยมันจะทำให้การกินมันอร่อยขึ้น
อันนี้เราสั่งเพิ่มมานี่เป็น Chicken หกสิบห้า ครับ ใครเคยดูคลิปเราก็จะรู้ว่า Chicken หกสิบห้า เนี่ยคือเป็นเมนูที่ หกสิบห้า ของเชฟชาวอินเดียท่านหนึ่ง แล้วก็ทำขึ้นมา ปรากฏว่าทุกคนจำชื่อเมนูไม่ได้หรือเรียกเมนูนี้ว่า Chicken หกสิบห้า หืมของที่ร้านนี้นี่แบบกลิ่นเครื่องแกงทุกอย่างดูแบบน่าทานมากอ่ะ เคยกินไหม
ไม่เคยเพิ่งเคยเห็นเนี่ย
เราต้องเอาไก่อันเนี้ยเอาไปทอดก่อน แล้วค่อยมาผัดคู่กับเครื่องแกงอีกทีหนึ่ง
เฮ้ยอร่อยเลยอืมมันมีผักที่อะไรก็ไม่รู้อ่ะเอาพริกก่อนเนี่ยเออระวังนะครับเนี่ยเวลาเซอร์ซ่ากินไม่รู้เรื่องนี่แดกเข้าไปนี่มึงร้องจากเลยอ่ะ
เป็นไงบ้างชอบ
เผ็ดไอ้เหี้ย test test ให้ดูว่า
ถ้ากินแล้วเป็นยังไง
คนโง่ที่นึกว่าเป็นถั่วฝักยาวแล้วแดกเข้าไปมันจะเป็นยังไงเผ็ดชิบหาย
อืม
โห
คนโง่
test เว้ย
อันนี้คือมาลัยคอฟต้าเขาบอกว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เกิดเรามาร้าน Sipster เราต้องสั่ง งงไหมคืออะไร
ก้อนเหี้ยอะไรวะ อ๋อมันคือกล้วยว่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
เออ
ถั่วเหรอ
ไม่ใช่
ไม่รู้แล้วว่า
ให้คำ
มันฝรั่ง
ถูกต้อง
ใช่ไหมเออมันฝรั่งบดแล้วเหมือนใส่เครื่องเทศแล้วก็ไปปั้นเป็นก้อนๆยาวๆแล้วก็ไปไปทอดแล้วก็ไปใส่อยู่ในน้ำอะไรสักอย่าง
เก่งอันเนี้ยเขาบอกว่ามาลัยคอฟต้าเนี้ยไอ้ส่วนที่เป็นเนื้อตรงเนี้ยมันคืออาลูคือมันฝรั่งที่เขาไปใส่กับปานีแล้วเขาปั้นเป็นก้อนใส่เครื่องเทศแล้วก็เอาไปทอดแล้วก็มีน้ำเนี่ยมาราดอีกทีหนึ่ง
หน้าตาเหมือนแกงเขียวหวาน
ครั้งแรกเป็นไงมั่ง
อร่อยดีคือเพราะว่ามันเอาไปทอดอ่ะมันก็เลยจะมีความมีเนื้อให้กัดเยอะหน่อยไปรวมกับไอ้น้ำพวกนี้ครับมันก็จะเป็นส่วนผสมที่พอดี อ่า
อันนี้คือคีย์ครับถ้าเป็นข้าวที่บอกว่าข้าวปั่นกับนมแล้วก็มีน้ำตาลแล้วก็ปั่นทุกอย่างออกมาแล้วก็โรยข้างบนด้วยอัลมอนด์อันเนี้ยหวานๆถ้าเกิดว่ามีน้องๆมาด้วยนะอันนี้ดีมากวันนี้มีน้องๆมาด้วยเลยเอามาให้ทานอ่ะน้องๆ วันนี้เราต้องขอขอบคุณพี่อาร์ตอย่างเป็นทางการขอบพระคุณมากครับผมครับ ค่าเสียหายวันนี้ สองพันสามร้อยห้า บาทนะครับผม
สองพันสามร้อยห้าบาท
นี่คือราคาของวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่อาร์ตอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบพระคุณมากครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบมือด้วยครับผมครับผมมากครับผม
โอนแล้วเรียบร้อย
โอนแล้วด้วยนะครับผมโอนไวอ่ะ
ผ่อนสิบเดือน ผ่อนสิบเดือนศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือน
อืม สบายเลยอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับ vlog ร้านอาหารอินเดียร้านนี้เราชอบมากยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าเกิดชอบคนโอนไวติดต่อคนนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะลงเป็น ไอ จี Facebook เบอร์โทรศัพท์ติดต่อไลน์ให้นะครับผมขอบคุณมากครับ
อายุอย่าเกินยี่สิบห้านะเว้ย ขอเป็นผู้หญิงเท่านั้น
แล้วเกิดน้องเขาคอลึกชอบไหมครับ
ลึกๆชอบชอบ
แม็กอึกอักอึกอักอึกอัก ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ